และวันนี้นะคะข้าวฟ่างพามาตีซี้กับพี่นักขุดที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการรถขุดคูโบต้าเรียลิตี้ตีซี้กับพี่นักขุดค่ะ และเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ข้าวฟ่างกับพี่บอยกูรูผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถขุดค่ะ
สวัสดีครับ
แหมวันนี้เนี่ยเราได้กาแฟตอนเช้าเนี่ยดื่มก่อนไปแบบตะลุยการตีซี้ก็สดชื่นดีเหมือนกันนะคะพี่บอยขอจิบก่อน
อ่านะครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเราจะไปตีซี้กับพี่นักขุดคนไหนกันคะ
อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปพบกับพี่สุรานะครับแล้วก็ฟาง
งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวใส่ชุด safety พร้อมที่จะไปตีซี้กับพี่สุระกันเลย
ครับผม
โอเคค่ะ ไป let's go
ไปกันเลย
สุระสวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้แบบเป็นเกียรติมากๆได้มาแบบ
ครับสวัสดีครับ
ตีซี้กับพี่นักขุดที่จังหวัดอุบลราชธานีก็คือเฮียสุระของเรานั่นเองงั้นขอถามก่อนเลยค่ะว่าเฮียเนี่ยทำกิจการเกี่ยวกับอะไรอยู่บ้างอะคะ
ครับ ก็รับเหมาทำโกดังเก็บสินค้า แล้วก็จะเป็นพวกโครงการหมู่บ้าน
แล้วทำไมเฮียถึงตัดสินใจซื้อรถขุดคูโบต้ารุ่น เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม ครับเฮีย
ก็เมื่อก่อนผมจะใช้รถขุดรับจ้าง ค่าจ้างตกวันละสี่พันห้าเฉลี่ยอยู่ประมาณเดือนละแสนครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาซื้อเองดีกว่า ตั้งแต่ผมออกมาเป็นของตัวเองเนี่ยมันลดต้นทุนแต่ได้กำไรเยอะ
โอ้สุดยอด
ครับ
มันเหมาะกับหน้างานผมมากกว่า เข้าพื้นที่เล็กเข้าซอกเข้าซอยในใต้อาคารเนี้ยสะดวก
มีความเหมาะสมกับหน้างานมีความคล่องตัวในการทำงานนะครับผมตอบโจทย์งานของเฮียแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮียพูดมาถึงขนาดนี้แล้ว หนูอยากไปติดตามการทำงานของรถขุดคูโบต้าสามตันรุ่น เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม มากๆเลย
ได้ครับ พอดีผมมีไซต์งานอีกที่หนึ่ง ซึ่งกำลังขุดอยู่ เป็นพวกขุด footing ครับผม
ได้เลยขอบคุณเฮียมากนะคะ วันนี้คือแบบได้ความรู้มากแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เรามาแบบตีซี้กับเฮียแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปตีซี้กับรถขุดของเราต่อ เอาละค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ location จากพี่สุระแล้ว เรานะคะจะไปติดตามการทำงานของพี่เชนนะคะ และรถขุดคูโบต้าขนาด สาม ตันรุ่น เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอรบกวนการทำงานสักครู่นะคะ วันนี้พี่เชนเนี่ยใช้รถคันนี้เนี่ยทำอะไรบ้างคะ
ขุดดินและก็ทอยดิน แล้วก็ปรับพื้นที่ตรงข้างล่างเป็นสระว่ายน้ำครับ
เคยเจองานโหดๆบ้างไหมครับพี่เชน
มีครับมีครับ
เป็นงานประเภทไหนพี่
งานปรับหรือตีป่า แต่ว่ามันไปเจอตอใหญ่
ครับผม
ตอใหญ่มากเลยนะครับ
ครับแล้วตัว เค เอ็กซ์ ศูนย์สามนี่เอาอยู่ไหมพี่
เอาอยู่ครับเอาอยู่
อ๋อก็ยังทำงานได้ดีแล้วก็เอาอยู่นะครับพี่เชน
ครับผม อยู่ครับ คือมันคล่องตัวครับ มันเล็กกระทัดรัดแต่ว่างานใหญ่เราก็ทำได้ครับ
ครับผมตัวนี้ก็คือใช้งานได้หลายอย่างแล้วก็อเนกประสงค์เลยนะครับพี่
ครับผมมันทำงานได้เรื่อยๆครับ มันไม่ร้อนนะครับ งานหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ครับ
ก็คือฝนก็ทำได้นะครับร้อนก็ทำงานได้นะครับพี่เชน
ครับผม ครับ
โอ้สุดยอดแปลว่าเป็นรถคู่ใจของพี่เชนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวข้าวฟ่างนะคะ ก็จะขอตามติดชีวิตการทำงานของพี่เคนกับรถขุดคูโบต้ารุ่น เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม เดี๋ยวพี่เชนเชิญทำงานได้เลย
ครับ
เดี๋ยวหนูจะอยู่เป็นกำลังใจสู้ๆค่ะ
ครับ
โหดูสิพี่บอย ยืนดูเขาทำงานมาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ยรถขุดเขายังทำงานอึดมากอะ
ใช่แล้วครับ ข้างในนี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ น้องข้าวฟ่าง
นั่นน่ะสิแต่เราเนี่ยร้อนมาก
ร้อนมาก
โอ้โห ติดตามการทำงานมาตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นบอกเลยค่ะว่าพี่เขาเนี่ยทำงานแบบไม่หยุดพักกันเลยค่ะ
ใช่แล้วครับน้องข้าวฟ่าง เมื่อเช้านี่เรามีทั้งแดดนะครับ มีทั้งลม แล้วก็มีทั้งฝนนะครับ แล้วก็มีฝุ่นอีกนะครับ แต่พี่เชนก็ยังทำงานอยู่เลยครับน้องข้าวฟ่าง
สมคำร่ำลือจริงๆเลยนะคะ ที่เขาบอกว่ารถขุดคูโบต้านะคะ ขนาด สาม ตัน รุ่น เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม เนี่ยอึดถึกทนจิ๋วแต่แจ๋วขนาดกระทัดรัดแค่นี้แต่เอาอยู่มาก เอาละค่ะ อี พี หน้าเนี่ยเราจะพาไปตีซี้กับพี่นักขุดคนไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ